นี่นะคะก็ น้องเมฆพาเที่ยวแล้วนะคะน้องเมฆพาเที่ยวนะคะ
อ้าวนมเปรี้ยวกินข้าวเลยกินเลยนมเปรี้ยว
กินเลยลูกกินเลย
เอา ทำไมเขินเหรอ
เยอะเหรอ
หรือว่ากินอิ่มแล้ว
เยอะไหม เป๋ล่ะกินยัง
กินแล้วเดี๋ยวเขาก็มากิน
โอ้นี่นะคะ
เดี๋ยวเขามากิน
นี่เปรี้ยวนอนดูนะคะเปรี้ยวนอนดู
ทำเยอะ กินอิ่มแล้วสิ เขากินอิ่มแล้วเขากินแล้วเพราะว่าตั้งเยอะ
นี่นะคะ เยอะใช่ไหม
เยอะเยอะ
คลุกอะไรให้ไส้กรอก
ไส้กรอก ข้าวไส้กรอก แปลว่านึ่งข้าวใส่บาตรกับ คุณสุนัขนะวันนี้คนไม่มีกินนะ
<laughs>
คนไม่มีกินอย่าถามกินข้าวนะวันนี้ไม่มีข้าวเด้อ
นี่นะคะกับข้าวน้องนิกกี้นะคะแล้วก็มีเปรี้ยวมีเป๊มีคอลัมน์นะคะมากินด้วย
นี่นะเนาะวางไว้นะ
คอลัมน์นู่นอยู่นู่นค่ะเป็นกะละมังใหญ่เลยนะคะก็
อันนั้นอิ่มแล้วอันนั้นน่ะ
เอาไว้ให้กินอ๋ออิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็นอน
อิ่มแล้วก็นอนนะคะ โอ้ถ้าเขาไม่อิ่มนะอย่าหวังว่าเปรี้ยวจะได้กิน
<laughs> โอ้ยปลาไทยบ้านเป็นอะไร เป็นเพลงเหรอ
โฆษณา
นี่นะคะ
นี่นะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
คลิปของเจ้าของ
นี่นะคะนี่
ค่ะ คุณสิทธิศักดิ์หั่นกล้วยอ่อนดิบจิ้มเกลือจ้าแอดเฟื่องแก้ไอได้จ้าอ๋อขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ โอ้เดี๋ยวนะคะ เปรี้ยวอย่าไล่เขานะลูก
ทำกับข้าวไม่เห็นมาเลย สองคนมาแล้วนะแต่เมื่อคืนนี้
ฮะ
ไอ้นั่นเขาไปสัมภาษณ์เขาด้วยนะเขายังไม่ตื่น
ใครใคร ใคร
สองคน
สองคนใคร
เบนก็พี่
อ๋อ
ยังไม่ตื่น
ไปสัมภาษณ์เขา คุณศรีไพรสวัสดีนะคะถ้าเข้ามานั่นแหละถึงจะนั่น นี่ค่ะเปรี้ยวก็นอนรอพี่นิกกี้นะคะโอ้ยสงสารจังเลย เปรี้ยว เมื่อวานนี้นะคะเขาก็นอนรอพ่อเขาอยู่อย่างนี้นะคะแบบ นอนซึมอ่ะเนาะพอเห็นพ่อมาแค่นั้นแหละ
กระโดดกระดิ่นเลย
ธรรมดาเขาจะนอนประมาณ5 โมงเช้าน่ะเปรี้ยวเขาก็จะนอน ทีนี้พอเขาไม่เห็นพ่อเขาเขาไม่นอนเลยนะ ป้าโซเรียกยังไงก็ไม่นอนอะไรก็ไม่นอนจนพ่อเขามาตอนบ่ายน่ะนั่นแหละเขาถึงนอน เหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนเขาถูกทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน่ะ นั่นแหละเขาแบบถึงถ้าไปอยู่ที่อุดรถ้าหนูนาไม่อยู่เนาะวันนี้หนูนาเดินทางแล้วถ้าหนูนาไม่อยู่นะเขาจะว้าเหวหนักเลยเพราะมันไม่มีใครที่เขารู้จัก
วันนี้หนูนาเข้ากรุงเทพ
ใช่หนูนาเข้ากรุงเทพ เพราะเขาไม่รู้จักใครไงถ้าอยู่นี่ยังมีพวกเราไงยูทูบเบอร์เรียกเปรี้ยวเปรี้ยวคือจะเขาจะรู้จักจะชิน นี่นะคะอ่ะเปรี้ยวกินไปโลกกินไป ที่จริงเราก็ให้กินนะก็ทำสั่งปลาซอให้กินนะคะเนาะก็สั่งปลาซอให้กินนะข้าวผัด นะคะแต่บางทีเขาก็เบื่อเนาะ เขาก็เบื่อกระท่อมชมจันทร์สงสารนมเปรี้ยวเนาะขอบพระคุณค่ะอาจารย์พี่ศรีไพรสวัสดีนะคะเนี่ยนะคะก็ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์ช่วยกันเลี้ยงนะคะช่วยกันดูแลนะคะก็จะมี เปรี้ยวมีนิกกี้มีเป๋นะคะ แล้วก็คอลัมน์นะคะนี่นะคะนั่นเป๋นะคะนั่นคอลัมน์จะไม่ค่อยจะลงรอยกับเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ <laughs> เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเปรี้ยวเขาจะจำได้เพราะว่าคอลัมน์อ่ะนั่นเขาไง เขาเลยฝังใจเลยไม่ค่อยถูกกัน
พอลาบยังอยู่กับ
ฮะ
พอลาบ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณนะคะ
ดีนะเขายัง ดีนะเขายังอยู่ด้วย
เนี่ยนะคะเปรี้ยวก็อยากกินมั่ง คือกินกินก็มองกินกินก็มองนะคะเนาะ กินกินก็มองก็เลยไม่รู้ว่าเขาแบบ พะวักพะวงอะไรหรือเปล่า
ระหว่างไปไหนเนี่ยตลาด
นี่นะคะกระท่อมชมจันทร์ใช่ใช่ค่ะอย่างน้อยก็มียูทูบเบอร์ที่ให้ความเมตตาเปรี้ยวเปรี้ยวคงมีความสุขเมื่ออยู่ตรงนี้นะคะใช่ค่ะเนาะ
รถตลาด
โอ้รถกับข้าวมาแล้วเมื่อวานนี้เฟื่องก็ซื้อไก่ทอดนะคะที่ตลาดนัดเต่างอย นะคะซื้อมา 2 ชิ้นนะคะแล้วก็ให้ป้าซอแบ่งนะคะแบ่งให้3ตัวนะคะเพราะว่านิกกี้เขาอยู่ในบ้านเนาะ
วันนี้ปลาส้มแล้วมาหรือเปล่า
สั่งปลาส้มอยู่ นิกกี้เอ็นเปรี้ยวมานี่มาลูกมา
มันบ่ชอบ หม่ำพวกมัน ชุ่มเอาให้บ่กินเขียดมัน ปลา
มันไม่กินใช่ไหมพ่อ
นี่ก็ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ ดิกกี้มาจะเที่ยวแล้วนะครับ
โอ้มาแล้วมาแล้วนิกกี้มาแล้วมาแล้วนิกกี้คอยดูสายตานะคะ นี่นะคะคอยดูสายตานะคะสายตาเขาจะแบบ มีความสุขมากนี่เห็นนี่เห็นไหมเห็นไหม
นั่งรถ เที่ยวแล้ว
นี่นะคะนิกกี้ นี่นะคะนิกกี้มองหน่อยเร็ว
เอาไปทำงานเลย ไปทำงานแล้วกลับมาก็ว่า
นี่เห็นไหมคะ
รถนานแล้ว
แหมเห็นไหมพอไปเขาถึงหันมามองเราพ่อ
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
ยอดเยอะ
คุณธวัชชัยสวัสดีค่ะนี่นะคะ
ขี่รถแล้วนะ
ดึงลงรถก็ยังบ่ลง
ไม่คือแม่ เวลาเขาได้ขึ้นรถน่ะตาสายตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้แม่เขาจะแบบ <laughs> เหมือนว่าเหมือนเยาะเย้ยอ่ะเหมือนเยาะเย้ยว่าฉันได้ขึ้นแล้วนะ
เยอะเยอะ เออฉันไม่ง้อแล้ว
ฉั <laughs> นไม่ <laughs> นี่แหละคือนิกกี้นะคะนิกกี้
ดีใจ เขารู้หมดนั่นแหละ
<coughs> ใช่ค่ะ
ถ้าจะจับเขารู้หมด
ลูกก็ว่าจะนั่งรถ ให้ไปบายบ่มีตีง จุดอ่อนเพิ่น
แอดกันนิกา พี่กันนิกา สวัสดีค่ะคุณเฟื่อง สวัสดีค่ะ พี่กันนิกา นี่นะคะไหนเปรี้ยวเนาะอ้าวเปรี้ยวไปไหนแล้วเปรี้ยว
บ้าน ตอนสาย
เปรี้ยวมานี่แล้ว เปรี้ยว เปรี้ยว โอ้เปรี้ยวไปดูรถกับข้าว เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวมานี่แล้ว เปรี้ยวมานี่มามา แล้วมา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 แล้วมาแล้วมานี่ นี่นะคะ
อยากให้ซื้อให้กินละมั้ง
เมื่อวานนี้ก็ซื้อไก่ทอดให้แล้วแม่ ไปตลาดนัดเต่างอยซื้อมาชิ้นละ10 บาท2 ชิ้น โอ้โห นี่นะคะปรี นี่ค่ะ FC ดูเด้อ นี่นิกกี้ มันเปรี้ยววิ่งมาแล้วค่ะ เปรี้ยววิ่งมาแล้ว
จอดเรียบร้อย
นะคะ วิ่งตอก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 
ลงไหม เอ้ยมาลง
โอ้โห ไม่ลงค่ะไม่ลง นี่นะคะ
ไม่ยอมลงเลย
นิกกี้นะคะ ไม่ลงเลยนะคะ
กี้ลงไหมลิกกี้ อะ
ไม่ลงหรอกครับ
โอ้โห ตาพริ้ม
ไม่ยอมลงเลย
เลยนะคะ
จะไปอีก
ตาพริ้มเลยนะคะ
ตาปิบปิบ
นี่ตาเขาพริ้มเลยนะคะ นี่อันนี้เปรี้ยว นี่เปรี้ยวอยู่นี่
เดี๋ยวไปอีกรอบเนาะลิกกี้เนาะ
นี่เปรี้ยว เปรี้ยวมานี่มันลูกมา
เออเปิดพัดลมทหารกิ๊กๆเลย
เร็ว นี่นะคะ ช่วงตัวเขาสวยมากเลยนะ
พี่เมฆไปนาน
เปรี้ยวนี่ ช่วงลำตัวเขาจะเหมือนนิกกี้นะคะ
อาจารย์พาไป
เปรี้ยวมานี่มาลูกมา นี่นะคะ
เช้ามา
อันนี้ก็เปรี้ยวนะคะเนาะ โอ้โห แบบไม่ลงเลย นิกกี้ไม่ลงเลยเหรอจ๊ะ มีความสุขจังเลย หลับตาพริ้มเลยนะคะ นี่นะคะ หลับตาพริ้มเลยนะคะ ก็มีความสุขมากถ้าเขาได้ขึ้นรถนะคะเนาะ นี่นะคะ นี่ ถ้าได้ขึ้นแบบทุกตัวก็ดีเนาะ FC เนาะ
ความเจริญนะคะแล้วก็คุณครูด้วยเนาะ
นี่อ่ะเรามาดูอ่ะ
ภรรยา
นี่จะเปรี้ยวนะคะ จะเปรี้ยวมานอนแล้วนะคะ นี่นะคะ
มีแต่ความอบอุ่นและความรัก
พี่กันนิกานี่เปรี้ยวนะคะก็นอนนะคะ
เฮงเฮงค่ะ
ก็ช่วงเช้าก็จะวิ่งตามนะคะเนาะ
เดี๋ยวแม่จะทำให้กินเดี๋ยวนี้แหละ
พี่กันนิกาคุณเฟื่องซื้อไก่ในรถกิน
กินด้วยกัน จะนึ่งผักด้วยนึ่งอัน
กับข้าวให้เปรี้ยว100 บาทได้ไหมอ๋อได้ค่ะ
อยู่บ่ทอดเขียด
แต่ไม่รู้ว่ามีไก่ย่างหรือเปล่านะคะ
ทอดเขียด
พี่ไม่รู้ว่ามีไก่ย่างหรือเปล่านะคะ เนาะ เดี๋ยวเฟื่องซื้อให้ได้ค่ะ นี่ ช่วงเช้ารถคันนี้จะไม่ค่อยมีไก่ย่างนะ
มันเบิด
มันหมดก่อนนะคะ
แต่อยู่บ้านควนพุ่น
พี่กันโอนเงินให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็ คือเมื่อวานนี้นะคะ พี่กันแบบอุ้ยเห็นแล้วเศร้าเลยเปรี้ยวเมื่อวานนี้นะคะ คือเขาไม่ลุกไปไหนเลยเขาลองดูพ่อนะ รอดูพ่อเขานะคะ เพราะว่าอันพี่ต่อแกไปโบสถ์เนาะ กว่าจะกลับก็บ่ายนะคะ เกือบเย็นนะคะ นี่นะคะ ลองไปดูค่ะ ค่ะเดี๋ยวเข้ามานะคะ สั่งไว้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่กันนิกา มันจะมีช่วงเย็นนะคะ แล้วก็มีช่วงเช้า นี่นะคะ จ้าสวัสดีจ้า ยังไม่กิน ยังไม่เห็นแกเลยอ่ะ เห็นแต่ปล่อยเปรี้ยวมา อยู่กับพี่นี่แหละ เพราะว่าพี่ต่อแกปล่อยมาตั้งแต่เช้ามาพร้อมพี่นั่นแหละ พี่ใส่บาตรแล้วแกก็ปล่อยเปรี้ยวมา ปล่อยเปรี้ยวออกตั้งแต่ตอนที่พี่ออกมาใส่บาตรแล้ว
ขนม